เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Roblox วันนี้เราก็จะมาผจญภัยในดินแดนของเกาะสวรรค์กันแล้วคุณผู้ชมดูตรงนั้นครับผม เกาะนี้ก็เป็นเกาะศูนย์รวมความฝันของนักเดินเรือหรือว่าโจรสลัดก็ไม่เว้นนะครับผมใฝ่ฝันอยากจะมาที่เกาะนี้เพื่อมาตามหาสมบัตินั่นเองรวมทั้งผมด้วยในวันนี้ตอนนี้ก็พร้อมแล้วรออะไรไปตะลุยตามหาสมบัติกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเอาล่ะไปลุยกันเลยจ้าตรงนี้ที่แรกนะครับผมกระโดดไป ไม่ยากเท่าไหร่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยากแต่เริ่มแรกมานี่ก็ตกเลยนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะตรงนี้ระวังครับนี่มันห่างกันตรงนี้แม่ผมก็ไม่ทันสังเกตนึกว่าสามารถเดินผ่านไปได้เลยโอเค ระวังครับจะว่าไปแล้วด่านนี้ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้โห ยกนิ้วให้เลยผมชอบนะด่านนี้ใช้ได้ครับผมตรงนี้เราก็ต้องนี่กระโดดกระโดดขึ้นถังอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาถังนี้สิจะไปถังตรงนั้นทำไมแม่ เกือบไปแล้วโอเค ง่ายๆไม่ยากหุยเกือบไม่ขึ้นขึ้นไหมขึ้นสิจังหวะนี้ต้องขึ้นแล้ว โอเคไปต่อครับผมยาวๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะนี้ก็ต้องขึ้นแล้วครับผมนี่แหละสวยงามอะไรไม่ยากเท่าไหร่เลยโอ้โหตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แกเหยียบหัวกันไม่ปวดหัวเหรออ่ะผมเหยียบตามด้วย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเอาแต่พี่ไปไหนต่ออุ้ยเดี๋ยว ไปแล้วไงตกไปต่อหน้าต่อตามันต้องกระโดดด้วยพี่ทำไมพี่ไม่กระโดดเล่าโอ้โหตรงนี้แท่งอะไรวะเนี่ยสูงใหญ่เหลือเกินโอเค เฮ้ยกระโดดเข้าฝั่งถึงจ้า ง่ายๆไปครับผมเตรียมตัวเข้าหัวกะโหลกกันเลยโอ้โหไม่น่าไว้ใจครับผม มันน่าจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างในแน่นอนมันไม่น่าจะง่ายเหมือนข้างนอกนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมเอาล่ะกระโดดเข้าปากไปเฮ้ยเดี๋ยวมอกมอกโอ้โหมองไม่เห็นเดี๋ยวนะเหยียบได้ไหมตรงนี้โอเคได้แหมระแวงนะครับผมว่าไงพี่โจรสลัดมือตะขอขาตะเกียบก็แล้วกันนะครับผมแล้วพี่แกเอาดาบมาบังเราอย่างนี้เราจะไปยังไงไปได้ไหมโอเคครับผมไปได้อยู่นึกว่าจะไปไม่ได้เอาล่ะตรงนี้โอ้โหสะพานเดี๋ยวข้างล่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นเลือดนะครับเลือดคนโอ้โดนสังเวยนะครับโดนสังเวยให้กับแม่น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้ำเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเคตรงนี้สนิมหรือว่าเลือดนะวะเนี่ยน่าจะเลือดนะครับคุณผู้ชมเอาละตรงนี้สะพานไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้เป็นแท่งปูนแท่งปูนขึ้นมาแท่งปูนหรือว่ากระดูกไม่แน่ใจกระโดดไปโอ้โห อย่าตกลงไปเชียวสีแดงๆอันตรายครับผมเอาละ stage ที่หกกันแล้วคุณผู้ชม แล้วตรงนี้แน่นอนครับผมกระดูกแน่นอนชัดเจนครับโอ้โห แล้วตรงนั้นมีอะไรปุดๆอยู่ด้วยนะครับผมเหมือนว่าจะเป็นน้ำเดือดพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเอาละกระโดดขึ้นกระดูกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเตลิดมาเอาละเล็งดีๆถ้าเล็งไม่ดีนี่ตกน้ำแน่นอนครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันหัวอะไรวะเนี่ยกะโหลกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไปต่อตรงนี้มีตะข่ายครับผมเชือกตะข่ายปีนขึ้นไปเลยคุณผู้ชมสูงไหมเนี่ยไม่สูงเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห มันเป็นกับดักมา เอาว่ะอย่าอย่าอย่าเล่นงานผมไม่มีทางหรอกที่จะเล่นงานผมได้โอ้โหตรงนี้ระเบิดนะครับผมไดนาไมต์เอามาทำอะไรระเบิดถ้ำเหรอน่าจะเป็นระเบิดถ้ำนะครับหาแร่หาสมบัติหาทองคำชัดเจนแน่นอนครับผมไปต่อเลยถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับตั้งแต่เริ่มมาถ้าไม่นับรวมความผิดพลาดตอนแรกของเรานะครับผมมันก็ไม่ยากแน่นอนเอาละเฮ้ยเดี๋ยว ไหลหรือเปล่าไหลไหมไม่ไหลครับผมแม่แล้วมันจะสร้างรถแบบนี้ไว้ทำไมวะเนี่ยช่างมันครับผมเราไปต่อกันดีกว่าตรงนี้เป็นถังไดนาไมต์ถังระเบิด ไปต่อโอ้โห น้ำสีเขียวนี่คืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อตรงนี้เป็นแดดนะครับแดดส่องนึกว่าน้ำสีเขียวมันเทลงมาจากข้างบน มันก็ไม่น่าจะใช่แหละคุณผู้ชมโอเค ไปตามรางรถเลย ตามรถเข็นไปเลยครับผมด้านล่างนี้มีอะไรมี checkpoint ครับจัดไป stage ที่เก้าง่ายดายเฮ้ยกระโดดขึ้นแพไป นี่มันแพหรือว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตหรือว่าระเบิด ระเบิดหรือว่าไดนาไมต์ ไงล่ะระเบิดทั้งตัวเลยทีนี้ถามระเบิดหลายโอเคไม่ถามแล้วครับผมไปต่อได้อยู่ครับได้อยู่แม่ fail ไปสองรอบแล้วนะนาย อย่าตายอีกแล้วกันโอ้โหดูขาครับผมเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวมาเกือบพลาดเกือบพลาดเป็นรอบที่สามแล้วจัดไปกระโดดโอ้โหตรงนี้ก็มีระเบิดอีกครับผมอย่ามาระเบิดใส่ผมก็แล้วกันเดี๋ยวตัวแตกอีก เชดโดตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าเราผ่านมากันเยอะแล้วทางแบบนี้เอาล่ะไปลุยกันเลยครับผมกระโดดกระโดดยาวไปนี่เป็น step ครับผม step up หัวใจโดนเธอมาจัดไป ไม่ยากนะครับผมไม่ยากแต่อย่าตายกันแล้วกันเอาล่ะมาถึงทางออกกันแล้วครับคุณผู้ชมจบหรือยังยังไม่จบแน่นอนเอาว่ะข้างหน้าตรงนี้มีเสียงดวงแน่นอนครับโอ้โห เดี๋ยวผมขอชมบรรยากาศด่านนี้ก่อนกันแล้วกันดูครับผมดูความสวยงามสวยงามจริงๆผมก็เพิ่งไปรู้สูตรมานะครับว่าจะต้องทำยังไงให้สามารถผ่านทางแบบนี้ไปได้เราก็ต้องมาดูนะครับผมนี่ โอเคแบบนี้ผ่านไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาตรงกลางมาดูเส้นตรงกลางถ้าเราทำแบบนี้โอเคแล้วไม่สามารถทะลุได้นะครับปรากฏว่า มันสามารถไปได้นี่แบบนี้เลยต่อมาก็ตรงนี้ครับผมมาดูเส้นทางขวานะครับผมได้ไหมโอเค ได้แน่นอนครับผมไปเลยจ้า แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องเดานะครับมันน่าจะต้องทางซ้าย สงสัยว่าจะเป็นตรงกลางนั่นไงแม่พลาดแล้วครับผมพลาดไปเต็มๆอุตส่าห์คุยโม้ไว้ไม่ต้องเดาตกเต็มๆนะครับผมเอาละแล้วตรงนี้มีสะพานใหญ่โตมโหฬารอยู่นะครับผมใหญ่กว่าตัวเราอีกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกระโดดเป็น step นะครับผมเอาละไม่น่าจะยากเราไม่น่าจะตกใช่ไหมแค่นี้ไม่ยาก อย่าตกกันแล้วกันอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้วแม่เอาสิอย่าพูดมากครับผมยิ่งพูดมากเราอาจจะยิ่งตกโอเค ผ่านหรือยังแม่สบายสบายตรงนี้เรือครับผมอย่าบอกนะว่าเราจะต้องออกเรือไปจ้ากัปตันมาแล้วกัปตันจะพาขึ้นเรือเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโผล่ไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่ต้องบอกครับผมเราจะต้องขึ้นไปบนนั้นแน่นอน ไปสิด่านนี้มันมีดีอะไรบอกมาเลยโอเคขอ save ก่อน stage ที่สิบสี่กันแล้วโอ้โห ตายถังเหรอไม่น่าจะใช่นะ มาสิถัง ถังมันจะมาจากฝั่งไหนก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งมานะเว้ยโอ้ยมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่ยากนะไม่ยากง่ายๆโอ้โห มียากกว่านี้ไหม แล้วผมดูจากด้านหน้าของเรามันไม่น่าจะปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมผมว่ามันจะต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่นอนแค่นี้มันก็ไม่สามารถหยุดเราไว้ได้หรอกครับเอาละไปเลยเราจะต้องเจอกับอะไรมาดูกัน หวัดดีพี่โจรสลัดแต่ทำไมพี่หน้าตาเหมือนกับคนที่แล้วเลยโอเคช่างมันก็แล้วกันสงสัยว่าจะเป็นคนเดิมคนเดิมมาต้อนรับเราเอาแล้วไงนี่ครับผมโผล่ตรงไหนเอาละขอ save ก่อน stage ที่สิบห้าตรงนี้มีออร่าออร่าแล้วไง ออร่ากระจอกไม่ยากมีดีกว่านี้ไหมมียากกว่านี้ไหมล่ะโอ้โห อาถรรพ์จริงๆพูดทีไรตายทุกทีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะพยายามไม่พูดอวยก็แล้วกันอุ้ยนี่ไงเจอสมบัติแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปยังไงมันไม่ง่ายขนาดนั้นแน่นอนเราก็ต้องมาฝั่งนี้นะครับผมฝั่งซ้ายนี่แหละไต่เส้นสีเขียวๆไปเลยสงสัยจะเป็นตะไคร่น้ำหรือเปล่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ไม่ยากจ้า Stage ที่สิบเจ็ดกันแล้วครับผมไปไหน ขึ้นหินเหรอโอเค ลานหินแตก อย่าบอกนะว่าหินแตกไม่ใช่นะครับผมหินยังอยู่ดีตรงนี้ก็มีบันไดให้เราขึ้นปีนไปนะครับผมปีนไปเลยจ้า ปีนไปเอาสมบัติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่จบไม่สิ้นจริงๆครับ มาเลยมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าเราก็ต้องไประหว่างกลางตรงนี้โอเคเอาละระหว่างกลางจัดไปครับผมตรงกลางได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ไหมได้สิครับผมเยี่ยม นี่เลยข้างหน้ามีแบบแปลนด้วยนะครับผมแปลนแผนที่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมีอะไรพุ่งออกมาด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยโอ้ย รอก่อนใจเย็นนี่แหละจังหวะนี้เลยครับผมโอเคแล้วก็รอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนแล้วพี่เรียบร้อยไปดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขวางทางอีก โอเค อ้าวเฮ้ยแล้วศพเมื่อไหร่จะหายโอเคไปครับผมหุยหุยเอาว่ะได้อยู่ครับผมไปต่อตรงนี้มีสองทางยังไงดีทีนี้โอเค รอจังหวะจังหวะนี้ กระโดดโอเคไปครับผมไปครับฮูฮูโอเค แม่ไม่ยากแค่จับจังหวะได้ก็พอครับตรงนี้ขอ save ก่อน stage ที่ยี่สิบกันแล้วไหลไหมเอาไม่ไหลครับผมแต่โดนทรายดูดว่ะจังหวะนี้ถึงกับมีชีวิต slow life กันเลยโอเคมาครับผม stage ที่ยี่สิบเอ็ดกันแล้วจัดไปตรงนี้โอ้โห อย่าคิดอย่าคิดโอเคตรงนี้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวมันลื่นไหมไม่น่าจะลื่นใช่ไหมล่ะโอเคกระโดดไปครับผมอู้ ได้อยู่ เราต้องออกมาข้างหน้านี้ใช่ไหมโอ้โหสมบัติครับคุณผู้ชมยังไงกระโดดขึ้นสมบัติ แล้วก็ออกมาเจอสมบัติตรงนี้ กระโดดขึ้นสมบัติอีกทีโอ้โหสุดยอดครับผมแม่นี่ก็น่าจะเป็นที่มาของคำว่าทองทับตัวนะครับผม สงสัยว่าเราจะต้องขึ้นเรือกลับบ้านกันแล้วนะครับเอาละประตูนี้ยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะจังวะเนี่ยเหมือนว่าผมจะเจอสมบัติแล้วนะแต่มันก็ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมเอาละตรงนี้รอก่อนรอแล้วก็ไปหุย มาครับผม ตรงนี้ยังไงไปต่อเฮ้ยเพื่อนระวัง บอกแล้วให้ระวังไม่ระวังเองรอจังหวะรอจังหวะแล้วก็ไปนี่ save เลย stage ที่ยี่สิบสามโอ้ตรงนี้ปืนใหญ่เหรอปืนใหญ่ทำไมปืนใหญ่อาร์เซนอลเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรไม่ยากครับผมไปเลยขึ้นบันไดไปทะลุตรงไหน เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันไวจังวะ <laughs> โอ้โห เรือโคตรแรง save ก่อนครับผม stage ที่ยี่สิบสี่ เอาเลยครับตอนนี้เราก็ได้เจอสมบัติของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ